อ่ะตอนนี้เราก็สอยมาแล้วกันนะครับที่ป้าเขาแนะนำนะ ขายดีไหมป้าอย่างเงี้ยเด็กๆมาซื้อไหม
เด็กอะเอาไปอมเล่นแต่ไอเด็กโตหน่อยมันจะเอาไปทุบๆกันไง
อ๋อทุบทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ทำเป็นควันบุหรี่
<laughs> ทำได้เหรอ
นี่สไปร์กับโค้กเนี่ยจะทำดี
ว่ามันทำได้เหรออ๋อ
ทุบละเอียดละเอียด
อ๋อ
แล้วก็เอา
ไม่ได้เอาไปกินว่างั้น จริงๆเราก็เลือกสอยมากันขนาดนี้เลยนะเนี่ย นะโอ้โหนะ ตั้งแผงขายกันเลยทีเดียวอ่ะมีครบทุกรสนะนี่ก็เป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะมีโค้กนะ อ่ะนี่เราก็ไปแจกเด็กๆได้นะ เด็กที่ออฟฟิศเยอะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะเราเริ่มจาก นี่นะรสสตรอเบอรี่นะ ปั๊บนี่ เราจะไล่ไปทีละรสนะสตรอเบอรี่ก่อนกลิ่นสตรอเบอรี่นะไม่ใช่รสสตรอเบอรี่อ่ะ นี่นะ เม็ดอม ก็จะเป็นนี่นะสีชมพูนะเป็นรูปหัวใจนะก็เหมือนเดิมแหละเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเป็นอย่างนี้แต่ผมที่ผมเคยกินมันเป็นรสบ๊วยนะ ก็อมหอมหวานเหมือน นมเย็นอะเนาะสีชมพูชมพูนมชมพูก็ เด็กๆก็น่าจะชอบนะ แล้วก็เป็นเวลาเคี้ยวก็จะเป็นเหมือนผงเป็น นมอัดเม็ดนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเรา กินช็อกโกแลตแล้วก็กินแล้วก็หอมๆเย็นๆดีนะอ่ะ ปลิวเฉียวนะอ่ะอันนี้ก็น่าจะรสหน้าตาเหมือนกันนะ น่าจะเป็นรสช็อกโกแลตนะ ก็น่าจะออกสีเนี่ยเข้มๆน้ำตาลเข้มๆนะรูปหัวใจเหมือนกันนะ ชิมกันเลย อันนี้ก็จะมีกลิ่นช็อกโกแลตบางๆนะใช้คำว่าบางๆนะ เพราะอย่างที่บอกส่วนประกอบเขาคือ น้ำตาลเนาะ ผงโกโก้อะไรเงี้ย ก็เด็กๆก็น่าจะอร่อยอ่ะ นะตอนเด็กๆนะอันนี้ก็แต่ก็กินได้แหละผมเป็นคนกินอะไรง่ายๆนะอ่ะเราอมกันไปแล้วนะเดี๋ยวเราเอามาดูดกันมานะ <laughs> แต่นี้ไม่สาธิตนะ นี้ไม่สาธิตแล้วกันนะเดี๋ยวจะ ปลิวซะเปล่าๆนะ อันนี้ก็มาชิมให้ดูเฉยๆนะ จริงๆก็อันนี้ต้องเอาไปดูดนะถึงจะเข้านะตามที่ป้าเคยบอกนะ <laughs> นี่อ้าวเป็นสีชมพูเหมือนกันนะ สีขาวอ๋อนึกว่าจะเป็นแบบ เป็นคนละเม็ดนะอ๋อมันเหมือนกันเลยเนาะนี่สีชมพูเนาะเอ้ยไม่ใช่สีขาวเนาะ เอ้ยอันนี้ใช้ได้ เหมือน เขาเรียกว่ามันหลอกว่ามันซ่า เจ๋งดี ทำเหมือน ได้อารมณ์อ่ะเข้าใจแล้วทำไมเอาไปดูดกัน ดูดน่าจะหอมอยู่นะ <laughs> ไม่เอาเราไม่สนับสนุนนะ ถึงเราจะชอบแต่เราก็ไม่สนับสนุนนะอ่ะอันนี้ปิดท้ายนะ กับไฮโคล่านะ หรือ นะโค้กตามที่เรารู้จักกันนะ เราดูซิจะสู้สไปร์ได้ไหม นะเม็ดก็น่าจะเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะนี่ นะอันนี้จะออกสีออกจะคล้ายๆโกโก้นะแต่จะแบบเหมือนชมพู นะชมพูแล้วเลือกมากกว่าเป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะ ได้อารมณ์อยู่นะได้อารมณ์อยู่คือ ไม่ถึงกับแป๊ะๆถ้ามันใส่ไอ้อะไรนะไอ้ผงที่มันแป๊ะๆลิ้นอ่ะโอ้โหอันนี้10เต็มนะ ถือว่าใช้ได้นะ เคี้ยวนี่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ทำคล้ายดีใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้เลย นะนี่อย่างที่ป้าก็บอกนะก็เป็นสำหรับเด็กโตนะเอาไว้ดูดกันนะ <laughs> เอาใช้ก็อมนี่แหละแหมนะเขาอมก็ใช้ได้นะอร่อยดีอันนี้แบบมันเหมาะกับเด็กโตนะเด็กเล็กอาจจะ ไม่เหมาะแต่มันก็ซ่าๆเปรี้ยว เขาเรียกว่าอะไรซ่าๆอร่อยดีอะทำเหมือนไอ้สไปซ์ก็เหมือนไอ้นี่ก็ไอ้เนี่ยต้องเคี้ยว นะอันเนี้ยอมเนี่ยได้อารมณ์เลยอันนี้ต้องเคี้ยวนะแต่สุดท้ายแล้วเอาไปตำแล้วก็ดูดนะ <laughs> ผ่านน้ำหรือว่าก็แล้วแต่นะ โอ้ยพอเดี๋ยวจะปิวเปล่าแต่อันนี้ก็แบบสำหรับเด็กๆนะ นมก็โอเคอะแต่ผมที่ผมจำได้ผมน่าจะเป็นกินเป็นรสบ๊วยนะ ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะแต่จำได้ว่าตอนเด็กๆกินประมาณนี้แล้วมันเป็นรสบ๊วยอร่อยดีนะแต่ก็หาไม่ได้แล้วอันนี้ก็หาไม่ได้2ยี่ห้อนะอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับเม็ดอมนะของโรเซล่านะผมไปเรียกไอ้มิลโก้ตลอดเลยนะอันนี้ที่เหลือก็จะเป็นสไปร์แล้วก็ไฮโคลานะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะโดยเฉพาะ2รสนี้นะผมตอนเด็กผมไม่เคยกิน2อันเนี้ยพอกินแล้วใช้ได้เว้ยทำเหมือนอะทำแบบคือบอกว่าเอ้ยหลับตาแล้วบอกโคล่านะแต่อันนี้ต้องเคี้ยวนะอันนี้ แน่นะอันนี้อมเนี่ยขึ้นเลยแต่อันนี้ต้องเคี้ยวนะแต่ถ้าให้ดีนะก็ตำแล้วก็เอาไปยำนะ <laughs> อ่ะพอแหละก็ประมาณนี้นะสำหรับเม็ดอมของโลเซล่าทั้ง4รสนะ